ภายหลังนายชัยธวัฒน์ตุลาธน สสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคก้าวไกลแถลงข่าวว่าพรรคก้าวไกลจะส่งไม้ต่อให้พรรคอันดับที่สองคือพรรคเพื่อไทยเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลกับแปดพรรคร่วมโดยพรรคก้าวไกลนั้นจะเป็นผู้เสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในการประชุมรัฐสภาครั้งหน้าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
แม้ว่าวันนี้ จะไม่สามารถผลักดันคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จเนี่ย ภารกิจสำคัญที่เหลืออยู่ก็คือการจัดตั้งรัฐบาล นะครับใหม่ ตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่หวังจะเห็นการ ยุติการสืบทอดอำนาจของขั้วรัฐบาลเดิม พรรคก้าวไกลจะเปิดโอกาสให้ประเทศ ให้พรรคอันดับสอง คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพันธมิตรแปดพรรคที่เราได้เคยทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเอาไว้ พรรคก้าวไกลจะเสนอชื่อ แคนดิเดต จากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ เช่นเดียวกับที่พรรคเพื่อไทยเคยสนับสนุนพรรคก้าวไกล
ความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยได้แจ้งสื่อมวลชนทันทีว่าจะมีการประชุมผู้บริหารพรรคนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรค นายประเสริฐจันทระรวงทอง สสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรค และนายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรค ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที หลังเสร็จสิ้นการประชุมก็จะแถลงข่าวประเด็นเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ในขณะที่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแปดพรรคร่วมการจัดตั้งรัฐบาลเดิมก็จะร่วมกันหารือและประชุมก่อน จะแถลงข่าวถึงทิศทางและความชัดเจนในการเดินหน้าการจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้ง